สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางดาวรุ่งชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลนะครับ โดยเฉพาะในยุคของอาร์เนส สล็อตที่บทบาทเขาน่าสนใจมาก เราอ้างอิงข้อมูลจากการวิเคราะห์ของช่อง YouTube Off the Ball นะครับ
ใช่ค่ะ เส้นทางของ กราเฟนแบร์ก นี่น่าติดตามจริง ๆ ตั้งแต่แจ้งเกิดกับอาแจ็กซ์ตอนอายุแค่ 16 ผ่านช่วงที่อาจจะยากลำบากนิดหน่อยที่บาเยิร์นมิวนิกจนมาถึงตอนนี้กับลิเวอร์พูล
ครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย จนถึงการเป็นคนสำคัญในแดนกลางยุคใหม่ของสล็อตรวมถึงสไตล์การเล่นท่าเด็ดของเขาอย่าง Gravenberch Turn ด้วย
ค่ะ แล้วก็มุมมองของอาร์เนอร์สล็อตที่มีต่อศักยภาพของนักเตะคนนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มตรงพัฒนาการเรื่องตำแหน่งก่อนเลยไหมครับ สมัยอยู่อาแจ็กซ์ยุคเทนฮากเนี่ยบทบาทเขาเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นอาแจ็กซ์เล่น 4-2-3-1 นะคะ กราเฟนแบร์กจะยืนคู่กับเอดเซน อัลวาเรส ซึ่งอัลวาเรสเนี่ยจะเป็นตัวรับแบบเต็มตัวเลย มันก็เลยทำให้กราเฟนแบร์กมีอิสระพอสมควร คือสามารถพาบอลขึ้นหน้าเองได้ เชื่อมเกม หรือบางทีก็สอดขึ้นไปยิงประตู
อ๋อ คือเกมรับอาจจะยังไม่ต้องแบกเยอะเท่าไหร่
ประมาณนั้นค่ะ บทบาทเกมรับอาจจะยังไม่เด่นชัดเท่าตอนนี้
พอมาอยู่ลิเวอร์พูลโดยเฉพาะพอเป็นยุคสล็อตดูเหมือนเรื่องเกมรับนี่หนักขึ้นเยอะเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ คือในยุคคล็อปเนี่ยบทบาทอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่พอสล็อตเข้ามา เขาถูกวางให้เล่นคู่กับแม็กอลิสเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องปรับตัวเยอะมากกับปรัชญาที่ว่ารับทั้ง 11 คน
ไม่มีตัวรับธรรมชาติแบบอัลวาเรสคอยช่วยสกรีนแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องช่วยกันทั้งคู่เลย แต่ถ้าดูสถิติเกมรับในพรีเมียร์ลีกจริง ๆ นะคะคราฟเฟนเบิร์กถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะคะอย่างการดวลบนพื้นเนี่ยก็อยู่ประมาณอันดับ 4 ของทีม แล้วก็เปอร์เซ็นต์ชนะการดวลก็อันดับ 3 ถ้าเทียบกับคนที่ลงเล่นเกิน 20 นัด ก็ถือว่าไม่เลวเลยค่ะ
อือฮึซึ่งมันก็ดูจะเข้ากับสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการพอดีหรือเปล่าครับ คืออยากได้มิดฟิลด์ที่พาบอลไปข้างหน้าได้ดี
ถูกต้องเลยค่ะ สล็อตต้องการมิดฟิลด์2คนที่สามารถขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้ด้วยตัวเอง เพื่อป้อนบอลให้ 3 ตัวรุกด้านหน้า ทีนี้การที่ทั้งกราเฟนเบิร์กและแม็กอลิสเตอร์เคยเล่นเกมรุกมาก่อน มันก็ทำให้พวกเขามีความนิ่งเวลาครองบอลแล้วก็พาบอลขึ้นไปได้ดี ซึ่งมันตอบโจทย์ตรงนี้ของสล็อตพอดี
ครับ แล้วเรื่องการยืนตำแหน่งล่ะครับ สล็อตมีแนวคิดให้เขายืนตรงไหนเป็นพิเศษไหม
คือสล็อตจะไม่ค่อยชอบให้มิดฟิลด์คู่กลางลงไปต่ำมากจนถึงหน้าแผงหลังนะคะ แต่จะให้ยืนสูงขึ้นมาหน่อย คอยหาพื้นที่ว่างๆ ระหว่างไลน์กองกลางกับกองหลังคู่แข่ง
อ๋อ เพื่อรอรับบอล
ใช่ค่ะ พอเซนเตอร์แบ็กหรือฟูลแบ็กขยับเพื่อสร้างพื้นที่ กราเฟนเบิร์กกับแม็กอลิสเตอร์ก็จะขยับไปรับบอลตรงนั้น มันทำให้การบิวอัพหรือการสร้างเกมจากแดนหลัง มันเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เข้าใจเลยครับ ทีนี้มาถึงสไตล์ส่วนตัวเขาบ้าง พอได้บอลแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้กราเฟนเบิร์กดูอันตรายเป็นพิเศษครับ
จุดเด่นมาก ๆ ของเขาเลยคือความสามารถในการเล่นในพื้นที่แคบ ๆ ค่ะ โดยเฉพาะบริเวณกลางสนามหรือที่เรียกว่าแดน2เขามักจะเลือนในตำแหน่งที่แบบทำให้คู่แข่งลังเลว่าจะเข้าดีไหม พอได้บอลปุ๊บท่าไม้ตายมาเลยค่ะ Gravenberch's turn
ท่านี้มันเป็นยังไงนะครับทำไมถึงได้ผลดีจัง
มันคือการใช้ร่างกายบังบอลก่อน แล้วเหมือนทิ้งน้ำหนักหลอกว่าจะไปทางหนึ่ง ก่อนจะพลิกตัวอย่างรวดเร็วพร้อมกับบอลเนี่ยหนีไปอีกทางหนึ่งเลยทำให้หลุดจากการ pressing ของคู่แข่งได้ดีมาก เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ในจังหวะเดียว
เหมือนเป็นสัญชาตญาณ
ใช่ค่ะ เจ้าตัวเองก็บอกว่าเป็นสัญชาตญาณ มีให้เห็นชัดๆ ในเกมเจอโบโลญญาหรือคริสตัลพาเลสซีซั่นก่อนๆนะคะ
และมุมมองของสล็อตต่อความสามารถตรงนี้แหละครับทำไมถึงดูให้ความสำคัญ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก สล็อตมองว่ากราเฟนเบิร์กเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 ไม่กี่คน ที่สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า overload หรือความได้เปรียบเชิงตัวเลข ด้วยการเลี้ยงบอลทะลุขึ้นมาเอง
เลี้ยงบอลสร้าง overload ปกติมันต้องเกิดจากการเติมคนใช่ไหมครับ
เติมหรือกองกลางสอดขึ้นไป แต่กราเบนแบกเนี่ยใช้การเลี้ยงฝ่าขึ้นมาคนเดียว ซึ่งบางทีอาจจะต้องใช้ผู้เล่นคู่แข่ง 2 หรือ 3 คนเพื่อจะหยุดเขา พอดึงคนมาได้มันก็เปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้เปรียบทันที
โอ้โห
ค่ะ นี่อาจจะเป็นคำอธิบายหนึ่งว่าทำไมบางทีวาตารุเอนโดที่เป็นตัวตัดเกมธรรมชาติ อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกเสมอไปในระบบนี้
โหแนวคิดนี้เจ๋งมากครับ ใช้การเลี้ยงเปลี่ยนสถานการณ์ในแดนกลางไปเลย แล้วใครเป็นแรงบันดาลใจของสไตล์แบบนี้ของเขาครับเนี่ย
อ๋อตอนเด็กๆ เขาเคยบอกว่าชอบดูเมสซี่กับเนย์มาร์นะคะ แต่ว่าไอดอลหลักจริง ๆ ที่คุณพ่อเขาแนะนำให้ศึกษาเลยคือซิเนดินซีดาน
อ๋อซีดาน
ค่ะ พอเขาได้ดูคลิปแล้วก็ประทับใจมาก ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จังหวะการหมุนตัว การพลิกบอล การครองบอลเนี่ย มันมีกลิ่นอายซีดานอยู่จริง ๆ
จริงด้วยครับ มีความคล้ายอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่ฟอร์มอาจจะ drop ลงไปบ้าง ท้ายซีซั่น 2024-25 อาจจะเพราะความล้าหรือคู่แข่งเริ่มจับทางได้มากขึ้น แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เขาพิสูจน์ตัวเองได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ การปรับตัวโดยเฉพาะเรื่องเกมรับที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น บวกกับทักษะเฉพาะตัว ทั้งการเลี้ยงการครองบอล การพลิกบอลที่ว่าเนี่ยนะคะ แล้วก็ความสามารถในการสร้าง overload จากตำแหน่งเบอร์ 6 ทั้งหมดนี้ทำให้เขากลายเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก ๆ ในแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตไปแล้วค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ด้วยพรสวรรค์ในการพาบอลขึ้นหน้าแบบนี้ การยืนตำแหน่งที่ดี เขายังต้องพัฒนาตรงไหนอีกบ้าง โดยเฉพาะมิติเกมรับในระบบของสล็อตแล้วก็เป็นแกนหลักให้ลิเวอร์พูลไปยาวๆได้ไหม อันนี้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ